สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำช็อกโก้ฮอกไกโดคัพเค้กค่ะ โดยวันนี้เราจะทำเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ เราจะใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนบ้านนะคะ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเริ่มทำไส้กันก่อนนะคะ ปริมาณส่วนผสมได้แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะถ้าใครดูไม่ทันก็ไปกดดูตรงใต้คลิปกันนะคะ สำหรับวิธีกวนไส้ใครจะกวนในน้ำเดือดในหม้ออีกใบหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะกวนกับไฟอ่อนโดยตรงแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้ากลัวไหม้แนะนำให้คนในหม้อน้ำเดือดนะคะ พอคนได้ที่แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ ปิดไฟเลยนะคะตอนนี้ คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะพักไว้จนเย็นสนิทค่ะ ตอนนี้ส่วนของไส้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เทพักไว้จนกว่าจะเย็นค่ะ ช่วงที่พักไว้ก็ให้ใช้พลาสติกแรปนะคะ ปิดด้านหน้าให้แนบสนิทกับตัวครีมเลยค่ะ จะได้ไม่เป็นไอน้ำนะคะ มาต่อกันที่ส่วนของตัวเค้กกันเลยค่ะ ปริมาณส่วนผสมก็แปะไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ทำตามคลิปกันได้เลยค่ะ ทำแป้งเค้กส่วนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปตีส่วนของไข่ขาวกันค่ะ ระหว่างนี้อุ่นเตาไว้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมพิมพ์ที่จะอบไว้เลยค่ะ ปริมาณและส่วนผสมของไข่ขาวก็ขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ วิธีการตีก็ง่ายๆนะคะ ใช้ความเร็วสูงสุดเลยค่ะ พอเริ่มตีมีฟองหยาบๆแล้วค่อยทยอยใส่น้ำตาลทีละนิดนะคะ แบ่งใส่สัก สามสี่ รอบค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนไข่ขาวตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปผสมส่วนที่หนึ่งได้เลยค่ะ ตอนนำมาผสมกันค่อยๆคนตะล่อมเอานะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีค่ะ ถ้าใช้เครื่องตีเยอะเกินไปเค้กของเราจะไม่ฟูได้นะคะ ค่อยๆตะล่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ตอนนี้ตัวเค้กก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นำไปเทใส่ถ้วยพร้อมอบได้เลยค่ะ ขนาดถ้วยอบนะคะ ก็จะเป็นถ้วยกระดาษแบบนี้เลยค่ะ ห้าจุดห้า เซนนะคะ สูตรที่ให้ไว้ในคลิปถ้าใส่เกือบเต็มถ้วยก็จะได้อยู่ที่ สิบสอง ถ้วยค่ะ ถ้าใส่ประมาณ สามส่วนสี่ ถ้วยก็จะได้อยู่ สิบห้า นะคะ แล้วแต่จะใส่กันเลยค่ะ นี่นะคะ ปริมาณที่พี่ใส่ค่ะ เหลือขอบแค่นิดเดียวนะคะ ได้สูตรละ สิบสอง ถ้วยค่ะ อันนี้ของพี่ทำเยอะนะคะ ตัดให้ดูแค่สูตรหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นำไปอบนะคะ ไฟที่ใช้อบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาไฟบนล่างค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ถ้าใส่ สามส่วนสี่ ถ้วยก็อบแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วแต่ความหนานะคะสุกเรียบร้อยก็ออกมาเคาะสัก สองสาม ทีค่ะ เสร็จแล้วก็เอาออกวางในตะแกรงไว้เลยนะคะ เพื่อให้เย็นสนิทค่ะพอเริ่มเย็นสนิทแล้วก็เจาะรูตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมที่จะนำไปใส่ไส้นะคะ เอาไส้ใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ ปริมาณนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเยอะก็บีบใส่เยอะๆได้ค่ะใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยก็จะมาโรยด้วยผงโกโก้นะคะ โรยลงไปให้เต็มเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่โรยก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านในกันค่ะ เนื้อเค้กนุ่มมากเลยนะคะ ไส้หวานกำลังดีเลยค่ะ นี่นะคะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ ไส้เน้นๆนะคะ ไปดูกล่องที่จะจัดใส่กันเลยค่ะ นี่นะคะ กล่องก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ พับมาแบบนี้นะคะ ใส่ได้หกชิ้นค่ะ หาซื้อได้นะคะ ตามร้านขายเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ จริงๆวันนี้พี่ทำเค้กอยู่สองสีนะคะ เป็นฮอกไกโดคัพเค้กสีขาวๆก็มีค่ะ แต่ว่าไม่ได้ลงสูตรให้ดูนะคะ ไว้ลงให้วันหลังค่ะ หน้าตาโดยรวมก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แพ็คใส่กล่องสวยๆง่ายๆเลยค่ะ ของขวัญปีใหม่นะคะ ทำเองได้ที่บ้านค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ